สวัสดีค่ะทุกคน Pick a Card วันนี้นะคะ เป็นหัวข้อประจำเดือนนะคะ เป็นหัวข้อที่ว่าข่าวดีประจำเดือนเมษายนค่ะ การทำนายดวงเป็นการทำนายโดยกว้างนะคะ เพราะฉะนั้นใช้วิจารณญาณของตัวคุณเองด้วยนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปพลังงานบวกนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะพูดแต่เรื่องดีๆนะคะ ถ้าเกิดมีสิ่งไหนที่จะต้องระวังนะคะ ตุ๊กจะอ่านจากไพ่เลยนะคะ มีกอง1กอง2กอง3กอง4นะคะ ตุ๊กอยากให้ทุกคนนะคะ ตอนนี้ทำใจให้วางนะคะ แล้วก็ตั้งสมาธิเลือกกองที่คุณชอบนะคะเลือกเขาเรียกว่า เลือกให้ดีอะค่ะว่าเราชอบกองไหนมากที่สุดนะคะ ก็สามารถที่จะกดไปดูในกองนั้นๆได้เลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณคนที่เข้ามาทำ time stamp ด้วยค่ะ มาเริ่มกันที่กองแรกนะคะสำหรับกองแรกนะคะ เรื่องดีๆสำหรับคุณนะคะ ที่เลือกกองแรก เรื่องดีๆเรื่องแรกนะคะสำหรับใครบางคนนะคะ ที่คุณอาจจะยังเป็นคนที่อายุน้อยอยู่ แล้วคุณมีความรู้สึกว่าคุณต้องอยู่ในกรอบใน เขาเรียกว่าใน ครอบครัวที่แบบเป็นห่วงคุณมากๆ อยู่ในกฎเกณฑ์ อยู่ในกฎข้อบังคับอะไรต่างๆนะคะ ในเดือนเมษายนนะคะ ชีวิตคุณมีอิสระมากขึ้นนะคะ ครอบครัวรู้สึกไว้วางใจคุณมากขึ้น รู้สึกปล่อยคุณมากขึ้น ส่วนใครที่อยู่ในวัยทำงานหรือวัยที่เป็นผู้ใหญ่แล้ว ตุ๊กมองว่าในเรื่องของการทำงาน หรืออาจจะเรื่องครอบครัวด้วยเนี่ย มันเหมือนกับว่าเรามีอิสระในการทำงานมากขึ้น คุณได้ใช้ความคิดของคุณในการเสนอแนะให้คนต่างๆเนี่ยได้รับฟังนะคะ แต่ว่าในที่นี้แล้วอะค่ะ ในความคิดต่างๆของคุณเนี่ยที่คุณได้เสนอแนะออกไป หรือเสนอความคิดเห็นหรืออะไรออกไป มันก็มีความคิดเห็นบางความคิดเห็นเหมือนกันที่มันดูแล้วไม่ได้กลั่นกรองออกมาจากความคิดของคุณจริงๆ หรือไม่ได้กลั่นกรองให้ดีก่อนที่จะพูดออกไปนะคะ มันก็มีเกณฑ์ที่คนที่ได้รับสารเนี่ยจะรู้สึกแปลกๆนะคะ ไพ่มีชาวราศีพิจิกนะคะที่มองเห็นนะ แต่จะมีราศีอื่นอยู่ด้วย ไพ่ของคุณส่วนใหญ่แล้วมันเป็นเรื่องราวของการที่ได้รับความช่วยเหลือ ความร่วมมือ การปลดปล่อยตัวเองได้เป็นอิสระ การที่จะทำอะไรโดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องแคร์ใคร แล้วก็ไม่ได้มีผลกระทบเกิดขึ้นกับคนอื่น แต่ไพ่มันมี6เหรียญนะคะ ไพ่6เหรียญใบนี้ ตุ๊กคิดว่าน่าจะหมายถึง เขาเรียกว่า มันมีเรื่องเก่าๆเดิมๆที่แบบว่าเราไม่เคยจะสะสางมันได้เลย หรือไม่เคยแก้ปัญหามันได้อะแต่ไพ่เหมือนกับจะบอกว่าถ้ามันไม่จบไปเลย หมายถึงมันจะแก้ปัญหาไปได้นะคะ มันไม่มีเรื่องเดิมๆเรื่องเก่าๆเนี่ยเกิดขึ้นมาแล้ว อย่างเช่น ถ้าเกิดในเรื่องราวของความรัก ถ้าสมมุติหมายถึงคุณมีเรื่องราวเดิมๆสำหรับแฟนของคุณ เช่น การนอกใจ การทำอะไรที่เราแบบ ให้เรามีปัญหาซึ่งกันและกันอะหมายถึงเรื่องเหล่านั้นอะมันจะจบลงไปแล้ว มันจะไม่มีเรื่องราวเหล่านั้นเกิดขึ้นมาอีกแล้ว มันจะเป็นช่วงเวลาที่ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ สำหรับคุณนะคะ ในบางคนมีเกณฑ์ที่จะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างด้วย ความโมโหอะความหุนหันพลันแล่นหรือการทำอะไรแบบนี้ ตุ๊กจะบอกว่าบางสิ่งบางอย่างนะคะสำหรับคนที่เขาพูดกับคุณ การเสนอแนะหรืออะไรเนี่ยอย่ามองว่าการที่เขาพูดเหมือนเขาดูถูกท้าทายหรืออะไรแต่บางทีคนเหล่านั้นนะคะเขาค่อนข้างที่จะมีความเป็นห่วงแล้วก็มีความที่ไม่อยากให้คุณหลงผิดอะค่ะตัวคุณเนี่ยในเดือนเมษายนค่อนข้างมีความมั่นใจในตัวเองพอได้รับอิสระอะไรเข้าไปแล้วมันอารมณ์เหมือนคนที่เหลิงอะนะเหมือนเป็นเด็กที่เหลิงอะไรประมาณนี้ค่ะเพราะฉะนั้นก็พยายามที่จะ เขาเรียกว่าถ้าเคยเป็นคนที่อยู่ในกฎระเบียบหรือเคยเป็นคนเก่าๆเดิมๆก็อย่าเพิ่งเปลี่ยนไปนะคะให้พยายามค่อยๆปรับปรุงพัฒนากับอะไรบางอย่างที่ได้รับมอบหมายดีกว่าบางคนเนี่ยในเรื่องงานเนี่ยอารมณ์เหมือนกับว่าอยู่ดีๆทำงานอยู่แล้วหัวหน้าทีมลาออก กระทันหันหรือโดนไล่ออกหรืออะไรก็ตามแล้วคุณต้องขึ้นมาแทนเนี่ยมันกลายเป็นว่าเราเหมือนวัวลืมตีนอะเหมือนอารมณ์แบบ ฉันเป็นหัวหน้าแล้วนะเหมือนกลายเป็นคนบ้าอำนาจไปซะงั้นอันเนี้ยมันเป็นข้อไม่ดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะได้รับอะไรสิ่งดีๆได้ backup ที่ดีการ support ที่ดีในเรื่องของความรักก็หมายถึงการ ดูแลการใส่ใจการ take care นะคะแต่คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าสิ่งที่ได้รับมันยังไม่มากพออารมณ์ เขาเรียกว่าเหมือนคนที่ตอนนี้มันเป็นโชคดีแหละที่จะได้รับอะไรดีๆในชีวิตแต่ก็ยังมีความรู้สึกว่า มันยังไม่มากพอไปสำหรับเรามันยังไม่ดีพอมันยังไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยแต่ตุ๊กจะบอกว่าสิ่งที่คุณได้รับเนี่ยมันโอเคแล้วนะหลายๆคนมันหมายถึงอิสรภาพบางคนถ้าในเรื่องของความรักนะคะบางทีคุณอาจจะบอกว่าคุณรอ move on มานานแล้วเนี่ยมันถึงเกณฑ์แล้วที่คุณอาจจะเป็นฟางเส้นสุดท้าย แล้วก็ได้ move on จริงๆนะคะอ่ะอันนี้ก็คือทั้งหมดของกองที่1ค่ะต่อที่กองที่2นะคะกองที่2ที่เห็นเนี่ยมีชาวราศีพฤษภชาวราศีเมษนะคะหรือใครก็ได้แต่ไพ่ของคุณมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับชาวต่างชาติต่างภาษา เอาในเรื่องของการงานการเงินแล้วเรื่องทั่วไปก่อนนะตุ๊กมองว่าตัวคุณเนี่ยกำลังจะได้ก้าวไปสู่มีชาวราศีมีนด้วยกำลังจะได้ก้าวไปสู่การพัฒนาตัวเองใหม่ๆหมายถึงการได้รับตำแหน่งใหม่ๆบางคนอาจจะหมายถึงการที่ได้ลาออกจากงานและได้งานที่ใหม่ที่ดีกว่ามากๆบางคนหมายถึงการไปเรียนต่อต่างประเทศการย้ายไปทำงานต่างประเทศนะคะไปในที่ที่มีความสุขอะค่ะคือในเร็วๆวันแต่ว่าพอไพ่ขึ้นพฤษภมันอาจจะหลังพฤษภาก็ได้นะคะเพราะว่าช่วงนี้มันก็มีเกณฑ์ในเรื่องของโควิดอะไรพวกนี้อยู่ใช่ไหมมันเป็นไปได้ค่ะเหมือนเมษาเนี่ย ได้รับอะไรดีๆในชีวิต พอพฤษภาหมายถึงการก้าวเพื่อไปรับอะไรดีๆในชีวิตแบบเต็มตัวนะคะไพ่เป็นการตัดสินใจว่าอยู่ที่เดิมก็โอเคอยู่แล้วแต่ถ้าอยู่ที่ใหม่โตขึ้นแบบไม่รู้กี่เท่าการได้รับเงินเดือนดีๆการได้เงินดีๆบางคนนะคะหมายถึงการได้ commitment ก็เป็นไปได้นะคะ commitment มีหลายอย่างนะ commitment ในเรื่องความรักการทำงานสัญญาดีๆหรืออะไรดีๆนะคะส่วนใหญ่เป็นเรื่องดีทั้งนั้นเลยแต่ตุ๊กคิดว่าในเดือนเมษายนมันเหมือนเป็นลางบอกเหตุหรือเป็นแผนอะไรบางอย่างที่จะส่งให้คุณเพื่อทำในเดือนพฤษภาค่ะคือ ได้รับรู้แล้วว่า เอ้ย จะต้องเริ่มนะ จะต้องทำนะ จะได้นะ แต่ว่ายังไม่ได้เริ่มนะตอนนี้ แต่ว่าไม่ได้หมายถึงว่าในเดือนเมษาจะชิลนะคะ ก็คือต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ถึงที่สุดก่อน แล้วพอในเดือน พฤษภาคมปุ๊บ ก็คือไปเริ่มอะไรใหม่ๆ ที่ดีกับชีวิตไปเลย ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ตุ๊กหมายถึงว่าใครบางคนที่เป็นคนโสด คิดว่าคุณจะได้ศึกษาดูใจกับชาวต่างชาติต่างภาษาหรือคนที่อยู่ห่างไกล คนที่คุณคุยกันมาสักพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะคะ หรือได้รับ เขาเรียกว่าการศึกษาดูใจแล้วก็บางคนถึงขนาดมี commitment บางคนถ้าเกิดเป็นมีแฟนอยู่แล้ว สถานะที่มีแฟนอยู่แล้วหมายถึงการที่มี commitment ที่ดีขึ้นไปอีกนะคะ เป็น commitment ที่แบบว่า คุณจะ happy อ่ะ ตุ๊กว่ากองนี้เป็นกองที่ค่อนข้างดี คือเป็นกองที่ในเดือนเมษายนได้รับสัญญาณอะไรดีๆ พอในเดือนพฤษภาคมปุ๊บ เป็นการรับอะไรที่แบบว่า สิ่งที่เรารู้อยู่แล้วว่าเราจะได้อะค่ะ เดือนเมษาเป็นการเตรียมตัว เดือน5เป็นการเตรียมเป็นไม่ใช่เตรียมตัวดิเป็นการได้ทำอะนะคะ หรือได้รับอะไรในสิ่งนั้นๆ บางคนหมายถึงเกณฑ์เดินทาง แต่ตุ๊กอะไม่รู้ว่ามันจะได้เดินทางจริงไหมนะ เพราะว่าด้วยสถานการณ์แบบนี้ แต่มันมีไพ่ถึงไม้เท้าขึ้น มันอาจจะหมายถึงการโยกย้ายการปรับเปลี่ยน หรืออะไรบางอย่างอะค่ะ ในเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้น ซึ่งตุ๊กมองว่ามันดีมากๆ กองนี้กองที่2เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเป็นเรื่องของการก้าวหน้า มันมีความลังเลใจอยู่บ้าง หรือการที่จะได้รับดีๆอะไรในภายภาคหน้า ซึ่งเรารู้สึกลังเลใจว่าเราจะทำได้ไหม แต่ไพ่ ตุ๊กไม่ได้เห็นในเรื่องของการได้รับโอกาสนะ หมายถึงคน support ที่ดี อย่างเช่นกองหนึ่งเนี่ย มันจะหมายถึงคนที่ได้รับโอกาสได้รับการ support ใช่ไหม แต่ของคุณอ่ะ มันเป็นการที่แบบว่า อยู่ดีๆมันก็ได้มาเลยอะค่ะ แต่ว่าได้มาแล้วเนี่ย ไม่แน่ใจว่ามีคน support หลังจากนี้หรือเปล่า แต่ถือว่าได้มาก็โอเคแล้วค่ะ มาต่อกันที่กองที่3นะคะ กองที่3อย่างที่เห็นนะคะ มีชาวราศีกุม ชาวราศีตุล ชาวราศีธนูนะคะ หรือใครก็ได้นะคะ ที่เลือกสำหรับไพ่กองนี้ สิ่งหนึ่งที่เห็นคือหมายถึงในเรื่องของความรักที่มันความลับอะค่ะ ที่มันจะเปิดเผยนะคะ บางคนมีคนที่แอบชอบ หรือคุณไปแอบชอบใคร ความลับนั้นมันจะเปิดเผยนะคะ แต่ความลับเปิดเผยแล้วมันเป็นยังไง ช่วงแรกๆมันจะดูเก๊ๆกังๆค่ะ จะดูแบบว่าเข้าหน้ากันไม่ค่อยติดสักเท่าไหร่ ไม่รู้จะทำตัวยังไง แต่ช่วงหลังๆมีความรู้สึกว่าเหมือนค่อนข้างที่จะปรับตัวกันได้ ถ้าคุณมีคนที่คุณแอบชอบ แล้วเขาดันรู้โดยบังเอิญว่าคุณชอบเขา มันอาจจะมีปฏิกิริยาที่เปลี่ยนไปสักเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วตัวเขาก็จะกลับมาคุยกับคุณเหมือนเดิม แล้วก็ดีกับคุณเหมือนเดิมค่ะ ไพ่ของคุณนะคะสำหรับคนกองนี้ ถามว่ามันดีสุดๆไหม ตุ๊กมองว่าไม่ได้ดีสุดๆขนาดนั้น แต่มันหมายถึงว่าอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่เราโกหก มันก็จะได้รับการเปิดเผย เรื่องราวที่ใครโกหกเรานะคะ ก็จะได้รับการเปิดเผย บางคนนะคะถูกกีดกันในเรื่องของการงาน หรือในเรื่องของความรักก็หมายถึงว่าความสัมพันธ์มันจะดีขึ้นนะคะบางคนอาจจะพ่อแม่เขาพ่อแม่เราไม่ชอบกันแต่มันมีการเปิดใจกันมากขึ้นบางคนทำงานอยู่รู้สึกว่าหัวหน้าไม่ปลื้มเราแต่ในที่นี้พอเราเริ่มเป็นคนที่มีการแอคทีฟตัวเองขึ้นมาหรือเป็นคนที่พยายามที่จะแสดงตัวให้หัวหน้าเห็นมากขึ้นไม่ได้หมายถึงประจบนะแต่หมายถึงการทำให้เห็นผลงานมากขึ้นเนี่ยมันเลยทำให้ใครบางคนเริ่มเปิดใจให้กับเราเปิดใจที่จะเข้าใจเรานะคะไพ่ของคุณเนี่ยเกือบจะท้อไปแล้วนะจากไพ่5เหรียญ5ดาบเนี่ยแล้วก็ตอนนี้ถ้าคุณได้รับอะไรที่ดีๆขึ้นมาในชีวิตเหมือนกับมีการปรับเปลี่ยนนะคุณจะรู้สึกงงๆนิดนึงว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันดีแล้วจริงใช่ไหมหรือจริงๆแล้วมันทุกคนทำดีกับเราอะเพราะทุกคนหวังผลประโยชน์อะไรหรือเปล่าบางคนเนี่ยถ้าสมมติอยู่ดีๆเนี่ยสถานะในเรื่องของการงานเนี่ยมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แล้วเหมือนเขาได้หยิบยื่นอะไรบางอย่างให้คุณคุณเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยหรือว่าเขาจริงๆเขาจะเอาเราออกจากงานนะเขาเลยมาทำดีกับเราก่อนอย่าเพิ่งคิดอะไรไปนะคะตุ๊กมองว่าหลายๆคนเริ่มมองคุณดีขึ้นนะคะแล้วก็ตัวคุณเองอะค่ะเริ่มมี เขาเรียกว่าเริ่มมี เขาเรียกว่าอะไรนะเริ่มมีนิสัยเริ่มมี participate อะค่ะเริ่มมีความสัมพันธ์กับคนอื่น เริ่มมีความสัมพันธ์กับคนอื่นในทางที่ดีขึ้นบางคนทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานนะคะเพื่อนร่วมงานบางกลุ่มแบบเป็นกลุ่มเป็นก้อนทะเลาะกันอย่างเงี้ยบางคนไม่ค่อยชอบคุณเลย มาถึงเดือนนี้เขาก็จะค่อยๆมองคุณดีขึ้นนะคะมันเป็นเรื่องราวดีๆส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดเนี่ย คุณอาจจะมีคนเพศเดียวกันมาแอบชอบคุณก็เป็นไปได้นะคะแรกๆคุณอาจจะรู้สึกไม่โอเคสักเท่าไหร่หลังๆคุณจะเริ่มเปิดใจขึ้นมานะคะคือเราเป็นเพื่อนกันได้เราเป็นอะไรกันได้ตุ๊กคิดว่าคุณจะค่อนข้างชัดเจนกับคนคนนั้นถ้าสมมติคุณไม่ชอบคนที่เพศเดียวกันอ่ะคุณก็จะชัดเจนกับเขาแล้วเขาก็จะเข้าใจนะคะมันมีเกณฑ์ได้รับเงินพอไพ่ใบนี้ขึ้นนะคะมีเกณฑ์ได้รับเงินแบบฟลุกๆนะคะเป็นฟ้าประทานมาอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะคะแต่ไพ่ในเรื่องของการปลดล็อกในเรื่องของความคิดมันค่อนข้างที่จะเยอะ บางคนเป็นคนไม่สู้คนเลยในเดือนนี้อยู่ดีๆคุณก็มีความรู้สึกว่านี่เป็นประโยชน์ของฉันนะฉันจะต้องสู้จะต้องฝ่าฟันนะคะแต่ในเรื่องราวของความรักเนี่ยก็จริงๆแล้วมันก็ดีแหละตุ๊กพูดวนไปหรือเปล่านะไม่รู้นะในเรื่องของราวของความรักมันก็ดีแหละเพราะตุ๊กมีความรู้สึกว่าสำหรับคนที่มีคนแอบชอบหรืออะไรอย่างเงี้ย มันค่อนข้างที่จะดีตรงที่เขาเริ่มรู้ใจเราแล้วแล้วเขาก็รู้ว่าจะ ไม่ใช่หนีเราอะแต่เขารู้แค่ว่าเขาจะ พยายามปรับตัวให้เข้ากับเรายังไง ส่วนคนที่มีคนรักหรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ย ตุ๊กมีความรู้สึกว่าคนคนนั้นแม้เขาจะไม่ได้ดีขึ้น แต่ว่าตุ๊กคิดว่าความสัมพันธ์คุณจะขยับนะ คือเขาอาจจะรู้แล้วว่าคุณก็มีความสำคัญกับเขาแล้ว เราควรจะชัดเจนให้มากกว่านี้ คือเริ่มคิดอะไรเรื่องแบบนี้แล้ว ส่วนคนที่มีคู่เนี่ย ตุ๊กมองว่ามันอาจจะยังมีเรื่องทะเลาะอะไรบางอย่างกันอยู่ แต่เป็นเรื่องราวทะเลาะที่มันแก้ปัญหากันได้นะคะ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมาก แต่ว่าไพ่ใบแรกเนี่ย อย่างที่บอกค่ะ ไพ่ของคุณเหมือน แอบท้อตั้งแต่แรก แต่พอปวดจะท้อปุ๊บ ปรากฏสิ่งดีๆ มันก็ยิงเหมือนกระสุนเลย ปุ๊บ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 เข้ามานะคะ เข้ามาแบบงงๆอ่ะ จนคุณรู้สึกแปลกใจว่า เอ๊ะ คนที่เขาทำดีกับเรา คนนู้นคนนี้ ทำไมอยู่ดีๆชีวิตเรามันกลับตาลปัตรอะนะคะ คุณจะสัมผัสอะไรได้ตรงนี้ค่ะ อันนี้ค่ะ เรื่องราวดีๆของกอง3ค่ะ กองสุดท้ายนะคะ กองสุดท้ายเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นเห็นได้ชัดมาก ไพ่คุณมีแต่ไม้เท้าค่ะ มีดาบแค่อันเดียว แต่ดาบในที่นี้ก็หมายถึงการฝ่าฟันค่ะ ไพ่ของคุณนะคะ เดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่คุณทำงานหนักสักนิดหนึ่งนะคะ หนักมากๆ แต่หนักแล้วชอบ หนักแล้วสนุก หนักแล้วรู้สึกโอเคกับมัน บางคนถ้าทำธุรกิจส่วนตัวหมายถึงการค้าขายเนี่ยมันดีมากๆ มันเหนื่อย มันดีมากๆ แต่ว่าก็เป็นอะไรที่เราเลิฟอ่ะ เป็นอะไรที่เรารักนะคะ แต่ว่าไพ่ของคุณมีเรื่องของการละเลยการดูแลใส่ใจคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว แฟน หรือใครก็ตามนะคะ แต่ไพ่ของคุณเป็นคนที่เงินมาก่อนอะ ในเดือนนี้นะคะ มันจะเป็นเรื่องราวดีๆของคนที่ คุณอาจจะรวยผิดหูผิดตากว่าคนอื่นเขา บางคนอาจจะขายอะไรที่มันแบบว่า ได้เงินเป็นกอบเป็นกำ บางคนอาจจะมีรายได้เสริม บางคนอาจจะได้รับเงินมาแบบฟุกๆอะไรแบบนี้นะคะ แต่ตุ๊กคิดว่ามันน่าจะเป็นเงินจากการทำงานมากกว่า แต่หลายคนได้เงินมาจากการทำรายได้เสริมหรือธุรกิจหลัก คนที่อยู่ในกองนี้ถ้าทำธุรกิจส่วนตัว ตุ๊กคิดว่าเป็นธุรกิจส่วนตัวที่ดีมากๆนะคะ ได้เงินเยอะมากๆ แต่ถ้าใครที่ทำงานประจำมันหมายถึงว่างานเยอะมากๆ เยอะแบบต้องเป็นคนตัดสินใจอะ คืออารมณ์คุณเหมือนเป็นมือขวาของหัวหน้าไปเลย อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าคุณจะมีความรู้สึกว่าคุณได้รับการใส่ใจ การดูแล การเอ็นดูนะคะ เหมือนกับว่าได้รับการสอนอะ บางคนได้อาจารย์ดีนะคะ ในช่วงนี้ในการสอนในเรื่องของการทำงาน อะไรต่างๆ ให้เราได้เรียนรู้ บางคนนะคะ เรื่องราวดีๆของคุณอาจจะเป็นว่าการเรียนคอร์สออนไลน์หรืออะไรต่างๆที่เราไม่รู้เป็นช่วงเวลาว่างได้รับความรู้เพิ่มเติม เป็นเรื่องราวของความรู้นะคะ แล้วก็เป็นเรื่องราวของการต่อยอด แต่ที่เห็นได้ชัดมันน่าจะเป็นเรื่องของการเงิน คนโสดในเรื่องราวของความรัก พอเราได้ดีร่ำรวยมีเงินมีทอง การงานดีออร่ามันก็ออก คนก็อยากจะเข้ามาหานะคะ คนหลายๆคนเนี่ยเข้ามาหาคุณเพราะมีความรู้สึกว่าคุณดีขึ้นดูดีขึ้นมีคนเก่าๆด้วยนะคนที่เขาไม่เคยใส่ใจคุณคนที่คุณเคยคุยด้วยอยู่ดีๆเขาก็เลิกคุยกับคุณไปทิ้งคุณไปคนเก่าๆจะกลับมาแล้วก็มีคนใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะแต่คนใหม่ๆในที่นี้น่าจะเป็นคนในที่ทำงานซะมากกว่าค่ะส่วนคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนไพ่ของคุณเนี่ยมุ่งเน้นในเรื่องของการทำงานเป็นหลัก การขาดการดูแลการเอาใจใส่เนี่ยมันก็เลยทำให้ใครบางคนเรียกร้องความสนใจจากคุณนะคะ ส่วนคนที่มีคู่แล้วเนี่ยอารมณ์จะได้รับการสนับสนุนค่ะเพราะว่าถ้าเกิดสมมติคุณได้ดีเขาก็ได้ดีมันจะเป็นอะไรแบบนี้นะเพราะฉะนั้นกองนี้กองสุดท้ายเนี่ยตุ๊กถ้าสำหรับตุ๊กนะตุ๊กมองว่ากองนี้ค่อนข้างที่จะดีเพราะถ้าเกิดใครที่ทำธุรกิจหมายถึงรวยรวยรวยอ่ะ คือมันหนักมันเหนื่อยแต่มันรวยนะคะ ในเรื่องราวของความรักก็ไม่ได้แย่ออกแนวเหมือนกับว่า คนเข้าหาเยอะแล้วรู้สึกว่าเราไม่ใส่ใจเขาด้วยซ้ำไปนะคะแต่เราแบบเหมือนไม่ได้โฟกัสอะไรในเรื่องนี้เลยความรักก็ดีการงานก็ดีการเงินก็ปังรวยมากๆแต่ว่าอย่าลืมนะคะคอยใส่ใจดูแลคนรอบข้างด้วยมีใครบางคนคิดถึงคุณอยู่นะอย่างเช่นพ่อแม่ของคุณเป็นต้นค่ะ อันนี้ก็คือทั้งหมดนะคะของ ข่าวดีในเดือนเมษายนค่ะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ